การตามดูใจของตัวเองเนี่ยน่าสนใจมากใจที่ยังไม่ได้ฝึกมันก็ต้องคอยวิ่งไปตามนิสัยเคยเชินที่ยังไม่ได้ฝึกไม่ได้อบรมมันเต้นคึกคักไปตามเรื่องตามราวตามความขนงเพราะมันยังไม่เคยถูกฝึกดันงนั้นจงฝึกจิตใจของตัวเองการปฏิบัติภาวนาในทางพุทธศาสนาก็คือการปฏิบัติเรื่องใจฝึกจิตฝึกใจของตัว รมจิตของตัวเองนี่แหละเรื่องนี้สําคัญมากการฝึกใจเป็นหลักสําคัญพุทธศาสนาเป็นศาสนาของใจมันมีเท่านี้ผู้ที่ฝึกปฏิบัติทางจิตคือผู้ปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนาใจของเรา ที่กลังอลาลวาในกรงนั้นด้วยใจที่มันเอาแต่ใจของเราเนี่ยถ้าหากมันไม่ได้อะไรตามที่มันต้องการแล้วมันก็อลาลวาดเราจะต้องอบรมใจด้วยการปฏิบัติภาวนาด้วยสมาธินี่แหละที่เราเรียกว่าการฝึก ของการฝึกปฏิบัติธรรมจะต้องมีศีลเป็นพื้นฐานหรือรากฐานศีลนี้เป็นสิ่งอบรมกายวาจาซึ่งบางทีก็จะเกิดการวุ่นวายขึ้นในใจเหมือนกันเมื่อเราพยายามจะบังคับใจไม่ให้ทาํทาตามความอยากกินน้อยนอนนอยพูดน้อยนิยนยนสัยความเคยชินอย่างลึก อย่ายอมตามความอยากอย่ายอมตามความติดของตนหยุดเป็นทาสมันซะพยายามต่อสู้เอาชนะอวิชชาให้ได้ด้วยการบังคับตัวเองเสมอนี่นเรียกว่าศีลเมื่อพยายามบังคับจิตของตัวเองนั้นจิตมันก็จะยิ่งรนต่อสู้มันจะรู้สึกถูกจำกัดถูกข่มขีเมื่อมันไม่ได้ทำตามที่มันอยาก มันก็จะกระวนกระวายยิ่งรงทีนี้เห็นทุกชัดล้วทุกเป็นข้อแรกของอริยสัต์คนทั้งหลายพากันเกลียดกลัวกลัวทุกอย่างมนีทุกข์ไม่อยากได้มีทุกข์เลยความจริงทุกข์นี่แหละจะทําให้เราฉลาดขึ้นล่ะทำให้เกิดปัญญาทําให้เรารู้จักพิจารณาทุกข ทุกนั่นสิมันจะไปดูปิตาเรามันจะทําให้ไม่รู้จักอดไม่รู้จักทนความสุขความสบายทั้งหลายจะทำะะาใหมราปกิเลสสองตัวนี่ทุบเห็นได้ง่ายดังนั้นเราจึงต้องเอาทุกนี่แหละมาพิจารณาแล้วพยายามทําความดับทุกให้ได้แต่ก่อนจะปฏิบัติภาวนาก็ต้องรู้จักซะก่อนว่า อะไรตอนแรกเราจะต้องสึกใจของเราอย่างนี้เพราะอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นอย่างไรทำไปทำปก่อนฉะนั้นเมื่อครูอาจารย์บอกให้ทำอย่างใดก็ทำตามไปก่อนแล้วก็จะค่อยมีความอดทนอดกลั้นขึ้นเองไม่ว่าจะเป็นอย่างไรให้อดทนอดกลั้นไวยก่อนราะมันเป็น เช่นมาเริ่มฝึกนั่งสมาธิเราก็ต้องการความสงบทีเดียวแต่ก็จะไม่ได้ควาสมสงบเพราะมันยังไม่เคยทําสมาธิมาก่อนใจก็บอกว่าจะนั่งอย่างนี้แหละจนกว่าจะได้ควาสมสงบแต่พอความสงบไม่เกิดก็เป็นถุก็เลยลุกขึ้นวิ่งหนีเลยการปฏิบัติอย่างนี้ไม่เป็นการพัฒนาจิต ควรจะปล่อยใจไปตามอารมณ์ควรที่จะฝึกฝนอบรมตนเองตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจา้าขี้เกียจก็ช่างขยันก็ช่างให้ปฏิบัติมารเรื่อยเรื่อยลองคิดดูสิทำอย่างนี้นจะไม่ดีกว่าเลยการปล่อยใจตามอารมณ์นั้นจะไม่มีวันถึงธรรของพระพุทธเจา้า